สวัสดีครับพี่โจนะครับจากจุฬาติวเตอร์นะครับพี่เป็นติวเตอร์ที่สอนแซดนะครับวันนี้พี่จะมาตอบคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับแซดดิจิทัลซึ่งเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนนียอยากรู้แล้วก็ถามกันเข้ามาครับแซดกับ c u เทปนะครับไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับในข้อสอบแซดนะครับจะประกอบไปด้วยทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์ครับส่วน c u t e เทปเนี่ยจะมีแค่ภาษาอังกฤษแค่อย่างเดียวครับ สำหรับน้องๆที่สนใจเรียนวิชา s ซตนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางสิลาติเตอร์นะครับโดยที่รูปแบบการเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสรูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นการเรียนสดกับอาจารย์ที่ห้องเรียนนะครับซึ่งห้องเรียนของเราเนี่ยจะไม่เกิน10ท่านครับแล้วก็น้องๆได้ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่2นะครับจะเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับอาจารย์ในห้องเรียนนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆจะสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่สะดวกของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครัับบบบจะเปป็นรรูแวดีโอค สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติเตอร์นะครับที่แอดเขียวแอดจุฬาติเตอร์ครับแล้วพบกันที่จุฬาติเตอร์นะครับขอบคุณมากครับ